นายทหารในราชการนายหนึ่งถูกปองร้ายขณะนอนหลับ ในขณะเกิดเหตุภรรยาของเขาอยู่ข้างๆเขา ส่วนในบ้านยังมีลูกๆอีกสี่คน แต่พวกเขาไม่เห็นรูปร่างหน้าตาคนร้ายเลย เมื่อพิจารณาถึงสถานะของผู้เสียชีวิตแล้ว ตอนแรกตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นการโดนลอบปองร้ายจากศัตรู แต่ของส่วนตัวจำนวนมากในที่เกิดเหตุกลับเปลี่ยนแปลงทิศทางการสืบสวนของตำรวจ จากปากคำของผู้รู้เรื่องราวทำให้ตำรวจได้ทราบถึงชีวิตส่วนตัวของนายทหารนายนี้ หลังจากที่ตำรวจเปิดโปงความสัมพันธ์อันผิดปกติของสองสามีภรรยา พร้อมกับขจัดข้อสงสัยของผู้คนแล้ว สุดท้ายพวกเขาก็จับกุมคนร้ายในคดีได้ ตกลงแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่สำนักสืบลับ และลำดับถัดไปเราจะมารับชมคดีนี้กันนะครับ คดีที่นำมาให้รับชมกันในวันนี้เกิดขึ้นที่เมืองฟาเยตวิลล์ รัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองดังกล่าวตั้งอยู่ทางตอนกลาง ค่อนไปทางใต้ของรัฐ ห่างจากเมืองลาวรี เมืองหลวงของรัฐประมาณ หกสิบ กิโลเมตร มีประชากรราว สองแสนหนึ่งหมื่น คน เป็นที่ตั้งของฟอร์ตลิเบอร์ตี้ ฐานทัพของกองทัพบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เจ้าของเรื่องมีชื่อว่าเดวิดแชนนอน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เขาเติบโตที่รัฐนอร์ทดาโกตา เป็นลูกคนที่สี่ของครอบครัว เป็นน้องคนสุดท้อง จากปากคำของคนในครอบครัว ตอนที่ยังเด็ก เดวิดมีนิสัยค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยชอบเข้ากิจกรรมสังคม แต่เขามีพละกำลังเข้มแข็ง และชัดเจนในตัวเองว่าต้องการทำอะไร ด้วยเหตุนี้พอเรียนจบชั้นมัธยมปลาย เดวิดเลยทำตามความคิดของตัวเอง เข้าร่วมเป็นทหารในกองทัพ เขาประจำการในฐานทัพทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กอยู่ประมาณ สิบ ปี โดยในระหว่างนั้นเขาก็ได้รู้จักกับโจแอนแชนนอน ภรรยาของเขาในอนาคต โจแอนเป็นคนนิวยอร์ก เธออายุอ่อนกว่าเดวิด สี่ ปี ตอนนั้นทำงานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ในคลับสำหรับคุณสุภาพบุรุษ ขยายความก็คือเป็นสถานที่ให้บริการโชว์สำหรับแขกเพศชาย สาเหตุที่โจแอนต้องทำแบบนี้ หลักๆเนื่องจากเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ โจแอนในตอนอายุประมาณ สิบสอง ปี เธอถูกคนแปลกหน้าล่วงละเมิด จากนั้นไม่นานเธอก็ถูกพ่อแม่แท้ๆทอดทิ้ง กลายเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครดูแล ในช่วงเวลาหลายปีนับจากนั้น โจแอนผ่านสถานสงเคราะห์หลายแห่ง แต่เธอไม่เคยได้รับการศึกษาที่ถูกต้อง ตลอดจนถึงการดูแลที่เหมาะสม ซึ่งมันส่งผลอย่างมหาศาลต่อชีวิตในวันข้างหน้าของเธอ ตอนที่โจแอนอายุ สิบแปด ปี เธอแต่งงานกับชายสูงวัยคนหนึ่ง และให้กำเนิดลูกสาวสองคน คือเดซี่กับเอลิซาเบธ แต่ทว่าชีวิตการแต่งงานนี้ไม่ได้ยืนยาวเท่าไหร่นัก มันจบลงในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปี โจแอนเลิกรากับสามี เนื่องจากเขาชอบทุบตีเธอ หลังจากที่กลับมาโสด โจแอนก็เลือกงานที่หาเงินค่อนข้างสบาย เนื่องจากความบีบคั้นในชีวิต แต่ถึงแม้เธอจะแก้ปัญหาการเงินได้ แต่ชีวิตก็ยังคงไม่ราบรื่น เนื่องจากโจแอนไม่เคยได้รับการศึกษาที่ถูกต้อง และไม่เคยได้รับความรักจากครอบครัว เธอจึงไม่รู้ว่าควรอบรมสั่งสอนลูกอย่างไร ลูกสาวทั้งสองคนของเธอจึงค่อนข้างหัวดื้อมากเมื่อโตขึ้นมา เดซี่ได้เป็นแม่คนตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนเอลิซาเบธลูกคนเล็กก็กลายเป็นเด็กแสบคนดัง เธอมีพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่าง ชอบไปหาเรื่องนอกบ้าน ท้ายที่สุดก็ถูกโรงเรียนไล่ออก เพราะมีเรื่องทะเลาะวิวาท ทำให้เรียนไม่จบมัธยมปลาย สองพี่น้องคู่นี้ไม่ต่างจากแม่ของพวกเธอ ต่างมีชีวิตวัยเด็กที่ย่ำแย่เหมือนเหมือนกัน แต่ทั้งหมดนี้ดีขึ้นหลังจากที่โจแอนได้เจอกับเดวิด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เดวิดรู้จักกับโจแอนจากการแนะนำดูตัว หลังจากที่คบหากันสั้นๆ ทั้งคู่ก็ได้เป็นสามีภรรยากันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากแต่งงาน เดวิดรับเลี้ยงลูกสาวสองคนของภรรยา และมีลูกสาวกับโจแอนอีกสองคนในช่วง เจ็ด ปีต่อมา เดวิดจัดว่าเป็นพ่อที่เข้มงวดคนหนึ่ง เขาให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกๆ ภายใต้ความเข้มงวดของเขา ลูกสาวสองคนของโจแอนเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันอนาคตในกองทัพของเขาก็ก้าวหน้ามากด้วยเช่นกัน ในตอนอายุ สามสิบห้า ปี เดวิดถูกย้ายจากฐานทัพประจำการเดิมมาอยู่ที่ฟอร์ตลิเบอร์ตี้ และได้รับเลื่อนยศไต่ขึ้นมาจนถึงระดับพันตรี แต่ในขณะที่ชีวิตของพวกเขาทั้งครอบครัวกำลังดีวันดีคืน เรื่องเศร้าก็เกิดขึ้น ในตอนตีสองของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันสอง ตำรวจท้องที่ได้รับโทรศัพท์จากโจแอน อ้างว่าเดวิดสามีของเธอถูกปองร้ายภายในบ้าน ร้องขอความช่วยเหลือโดยด่วน
Okay, now. Okay, calm down. Okay, now where at? Okay, they're on their way. Okay, we gotta get somebody out there. Okay?
หลังจากรับสายแล้ว ตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รุดมาถึงสถานที่เกิดเหตุ แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว เดวิดเสียชีวิตแล้ว เขานอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง มีเพียงผ้าห่มผืนบางคลุมตัว ดูแล้วคล้ายกับถูกปองร้าย ขณะที่กำลังนอนหลับสบาย ในขณะเกิดเหตุ ลูกสาวคนโตของโจแอนไปนอกเมือง ในบ้านนอกจากลูกชายอายุยังน้อยสองคน กับเอลิซาเบธลูกสาวคนเล็กของโจแอนแล้ว ยังมีเวร่าทอมสัน เพื่อนของเอลิซาเบธอีกหนึ่งคนเอลิซาเบธกับเวร่าเล่าว่าตอนที่เกิดเหตุพวกเธอกำลังฟังเพลงอยู่ในห้องนอน เลยไม่แน่ใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง ส่วนลูกชายสองคนก็เข้านอนไปแล้ว ไม่รู้เรื่องรู้ราวเช่นกัน ตำรวจจึงสอบปากคำโจแอน ผู้ซึ่งรู้เห็นเหตุการณ์เพียงคนเดียว โจแอนบอกกับตำรวจว่าตอนเกิดเหตุเธอกับเดวิดสามีนอนพักผ่อนอยู่ในห้องนอน จู่ๆบ้านก็สั่น แล้วเสียงอาวุธก็ดังเบาๆสองนัด ปลุกเธอให้ตื่น เธอคิดจะไปเปิดไฟดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันที่จะทำอะไร คนร้ายก็หนีไปจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นเธอกลัวมาก เธอเลยไม่กล้าไล่ตามไป พอเธอมั่นใจแล้วว่าลูกๆปลอดภัย จึงรีบโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ขอความช่วยเหลือ ตำรวจตั้งข้อสงสัยเล็กน้อยกับปากคำของโจแอน เนื่องจากบ้านของพวกเขาไม่มีร่องรอยการบุกรุก ประกอบกับตามเนื้อตัวของโจแอนก็ดูสะอาดสะอ้าน ไม่เหมือนกำลังนอนอยู่ข้างเดวิดขณะเกิดเหตุปองร้ายอย่างที่เธออ้างเลย นอกจากนั้นแล้ว ตอนนั้นข้างนอกก็ฝนตก พื้นมีน้ำขังทุกจุด แต่ที่เกิดเหตุกลับหารอยเท้าหรือรอยนิ้วมือคนร้ายไม่พบเลย แม้แต่ปลอกกระสุนก็ไม่ตกทิ้งไว้ สิ่งนี้ทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยว่าคนร้ายอาจจะเป็นสมาชิกในบ้านสำหรับข้อสงสัยดังกล่าว ตำรวจทำการตรวจสอบคราบเขม่าของอาวุธจากทุกคนในที่เกิดเหตุเป็นลำดับแรก เพื่อตรวจดูว่าในบรรดาพวกเขามีใครเคยหยิบอาวุธบ้าง แต่ผลยืนยันว่าทุกคนในที่เกิดเหตุวันนั้นไม่มีคราบเขม่าอาวุธติดตามร่างกาย ทำให้ตัดความน่าสงสัยของพวกเขาทิ้งได้ในเบื้องต้น ลำดับถัดมา ตำรวจพุ่งความสนใจไปที่งานของเดวิด เนื่องจากเขาเป็นนายทหารในประจำการ อาจเกิดปมความแค้นกับลูกน้องได้หรืออาจเจอศัตรูลอบปองร้ายจากเนื้องานก็ได้ ตำรวจเลยเข้าพบผู้บังคับบัญชาของเดวิดเพื่อสอบถาม ผู้บังคับบัญชาของเดวิดเปิดเผยว่า เดวิดเป็นนายทหารตัวอย่าง เขาไม่เคยมีปัญหาด้านประวัติเสียหายเลย สำหรับในตัวงานเขาไม่อาจเปิดเผยได้ เนื่องจากต้องรักษาความลับทางราชการ แต่โดยพื้นฐานแล้วสามารถยืนยันได้ว่าเดวิดไม่น่าจะมีใครปองร้าย เนื่องจากตำรวจไม่สามารถหาเบาะแสเพิ่มเติมในด้านการทำงานของเดวิดพวกเขาจึงหันกลับมายังสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาทำการตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของบ้าน แม้ว่าจะยังคงไม่พบเบาะแสใดๆที่คนร้ายทิ้งไว้ แต่ก็พอจะหาสิ่งของที่อาจช่วยให้ไขคดีได้บางส่วนเจอ ภายในห้องนอนของเดวิดมีของเล่นผู้ใหญ่จำนวนมากวางอยู่ และยังมีหนังผู้ใหญ่รวมถึงภาพติดเรทอีกจำนวนหนึ่ง ข้าวของเหล่านี้ไม่ว่าจะในด้านปริมาณหรือเนื้อหาล้วนแล้วแต่เกินขอบเขตของคนปกติทั่วไปจะรับได้ โดยเฉพาะภาพติดเรท ซึ่งตำรวจพบภาพของเดวิดกับโจแอนภรรยาของเขาด้วย มันดึงดูดความสนใจจากตำรวจมากๆ พวกเขาจึงสอบปากคำโจแอนอีกครั้ง พอได้เห็นภาพเหล่านั้น โจแอนก็ตระหนักได้ว่าเธอไม่อาจปิดบังต่อไปได้อีกแล้ว เธอจึงจำต้องเปิดเผยเรื่องบางอย่างกับตำรวจ ทั้งๆที่ไม่อยากเปิดเผย ที่แท้แล้วพวกเขาแอบใช้ชีวิตในแบบที่น่าอัปยศอดสูกันมาตลอด จากปากคำของโจแอน เธอเล่าว่าเมื่อสามปีก่อน เดวิดได้เปลี่ยนแนวคิดของการครองคู่ที่มีมาแต่เดิม เนื่องจากเขาคิดว่าความร้าวฉานของชีวิตแต่งงานส่วนใหญ่เกิดจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายมีชู้ ดังนั้นเพื่อรักษาความยืนยาวและความแปลกใหม่ของชีวิตแต่งงานให้คงอยู่ เขาเลยเสนอความคิดที่ค่อนข้างล้ำหน้าเกินไปขึ้นมา ในตอนเริ่มต้นโจแอนไม่อยากตกลงด้วย แต่เดวิดคอยเกลี้ยกล่อมเธอตลอด สุดท้ายเธอจึงจนใจจำยอมตกลงด้วย ในช่วงเวลาหลังจากนั้น พวกเขาก็ไปร่วมปาร์ตี้แลกเปลี่ยนคู่แทบทุกอาทิตย์ เดวิดถึงกับแลกคู่ให้โจแอนด้วยตัวเอง เพื่อตอบสนองความต้องการพิเศษของเขา แต่ถึงแม้ชีวิตส่วนตัวของพวกเขาจะมั่ว แต่พวกเขาก็รักกันดี ปากคำของโจแอนทำให้ตำรวจมีแนวทางในการสืบสวนสอบสวนที่ชัดเจน พวกเขาคิดว่าความสัมพันธ์ที่ผิดปกติระหว่างสามีภรรยาลักษณะนี้ อาจจะเป็นสาเหตุของคดี พวกเขาจึงสอบสวนตามเบาะแสดังกล่าว จากการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของเดวิดทำให้ตำรวจได้รู้ว่าเขาโลดแล่นอยู่บนเว็บบอร์ดหนึ่งของกิจกรรมพวกนี้ บันทึกการสนทนาโชว์ว่าเดวิดเคยร่วมปาร์ตี้แลกเปลี่ยนคู่กับเพื่อนๆชาวเน็ตจำนวนมาก โดยหนึ่งในคนที่แลกเปลี่ยนกันบ่อยที่สุดคือผู้ชายที่ชื่อมาร์ค ตำรวจจึงดำเนินการสอบปากคำมาร์คทันที ซึ่งมาร์คก็ยอมรับว่าเขากับภรรยาเคยร่วมกิจกรรมลักษณะนี้กับเดวิดและภรรยาอยู่บ่อยๆ แต่เขายืนยันว่าตัวเขาไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ และเพื่อยืนยันในเรื่องนี้ มาร์คได้มอบหลักฐานยืนยันว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแน่ๆ ให้กับตำรวจ พร้อมบอกบุคคลต้องสงสัยที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุมาหนึ่งคน ชื่อว่าเจฟฟรีย์วิลสัน จากปากคำของมาร์ค เจฟฟรีย์เป็นขาประจำของปาร์ตี้เหมือนกัน สาเหตุที่เขาเข้ามาร่วมได้ล้วนแล้วแต่เป็นผลจากการพยายามแนะนำของเดวิดและภรรยา ความจริงแล้วเจฟฟรีย์ไม่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไข เพราะทุกครั้งเขาจะมาเพียงคนเดียว แต่เนื่องจากเจฟฟรีย์แข็งแรงโดดเด่นกว่าใคร เลยเป็นข้อยกเว้นให้เขาได้เป็นสมาชิก นอกจากนั้นแล้วดูเหมือนโจแอนเองก็ชอบเจฟฟรีย์มากด้วย การแสดงออกในระหว่างกิจกรรมของพวกเขาไม่เหมือนการแลกเปลี่ยนคู่ในเกม แต่เหมือนคู่รักกันจริงๆมากกว่า ดังนั้นมาร์คเลยคิดว่าเจฟฟรีย์น่าจะเกิดความรู้สึกกับอีกฝ่าย จนลงมือก่อเหตุครั้งนี้ขึ้น ปากคำของมาร์คได้รับความสนใจจากตำรวจ จากการสืบสวนพบว่าเจฟฟรีย์หลงใหลในกิจกรรมนี้มาก เขาปรากฏตัวในวิดีโอติดเรทที่เดวิดถ่ายหลายต่อหลายครั้ง อีกทั้งยังใช้ชื่อเล่นในเว็บบอร์ดว่าสตันแมนอีกด้วย เบาะแสเหล่านี้ยืนยันปากคำของมาร์คได้ในเบื้องต้น ตำรวจจึงดำเนินการสอบปากคำเจฟฟรีย์อีกคน โดยที่เจฟฟรีย์ให้ปากคำว่าเขาเป็นนักแสดงพิเศษในชีวิตคู่ของเดวิดกับภรรยาจริง แต่เขาอ้างว่าทั้งหมดนี้เป็นการจัดแจงของเดวิดเอง สาเหตุที่เดวิดทำแบบนี้หลักๆแล้วก็เพื่อตอบสนองความต้องการของโจแอนภรรยา รวมถึงความต้องการของตัวเขาเองด้วย เดวิดเคยพูดกับโจแอนและเจฟฟรีย์ว่า พวกเขาทำได้แค่เล่นเกม ห้ามรักกันจริง ในตอนแรกสุดทั้งสามคนร่วมงานกันอย่างมีความสุข เดวิดจะจัดกิจกรรมประเภทนี้ทุกอาทิตย์ แต่ตอนหลังเขาอาจจะสังเกตได้ว่าโจแอนหลงรักเกมประเภทนี้แล้ว เดวิดเป็นกังวลว่าเธอจะรักเจฟฟรีย์ขึ้นมาจริงๆ เลยไม่ชวนเจฟฟรีย์มาร่วมกิจกรรมอีก จากกฎกติกาเดิมของเกม เจฟฟรีย์ควรจะถอยออกจากชีวิตของเดวิดกับภรรยา ไม่สามารถมีความสัมพันธ์ใดๆกับโจแอนได้อีก แต่โจแอนไม่อยากให้มันจบแบบนี้ ดังนั้นเธอเลยให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆติดสินบนเจฟฟรีย์เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ เธอยังรับปากด้วยว่าจะซื้อมอเตอร์ไซคันใหม่ให้เจฟฟรีย์ ภายใต้อิทธิพลของเงินตรากับความเสน่หา เจฟฟรีย์จึงปิดบังเดวิดและฟื้นความสัมพันธ์กับโจแอนอีกครั้ง ในช่วงเวลานั้นทั้งคู่จะนัดกันอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ซึ่งในช่วงนั้นเองโจแอนก็สูญสิ้นความเป็นตัวของตัวเอง เธอไม่เป็นห่วงบ้าน เย็นชากับสามี นานวันเข้าเดวิดก็เริ่มพบปัญหา ในระหว่างการนัดเจอกันครั้งหนึ่งของทั้งคู่ จู่ๆเดวิดก็ปรากฏตัวขึ้น ล็อกทั้งสองคนไว้ในห้อง เดวิดโมโหมากกับเรื่องที่พวกเขาแอบนัดกัน และประกาศกร้าวหมายหัวคนทั้งคู่เอาไว้ หลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น โจแอนก็เกิดความคิดที่จะหนีตามเจฟฟี่ แต่เจฟฟี่ไม่อยากทิ้งชีวิตอย่างทุกวันนี้เพียงเพื่อความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว เขาจึงหนีไปกับโจแอนไม่ได้ แต่เจฟฟี่ก็คิดได้ว่าโจแอนเคยรับปากจะให้มอเตอร์ไซค์เขา ดังนั้นเพื่อไม่ให้โจแอนเสียใจ เขาเลยไม่ได้ปฏิเสธแบบชัดถ้อยชัดคำ ทีแรกเขาคิดว่าพอผ่านไปสักพัก โจแอนอาจจะล้มเลิกความคิดที่จะหนีตามกัน แต่เขานึกไม่ถึงว่าผ่านไปไม่กี่เดือน เดวิดจะเจอกับการปองร้ายจนถึงแก่ชีวิตที่บ้าน ด้วยเหตุนี้เจฟฟี่จึงคิดว่าการเสียชีวิตของเดวิดน่าจะเกี่ยวข้องกับโจแอนผู้เป็นภรรยา ตำรวจรู้สึกว่าเนื้อเรื่องที่เจฟฟี่เล่าค่อนข้างบังเอิญเกินไป ในตอนแรกพวกเขาไม่คิดว่าโจแอนจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เพราะถึงอย่างไรเธอก็ผ่านการตรวจคราบเขม่าอาวุธแล้ว แต่เจฟฟี่ก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุขณะเกิดเรื่อง ซึ่งมันไปเสริมความน่าเชื่อถือให้กับปากคำของเขา ตำรวจจึงเปิดฉากสอบสวนโจแอนอีกรอบ ในการสอบปากคำคราวนี้ โจแอนไม่ค่อยยอมให้ความร่วมมือเท่าที่ควร เธอไม่ยอมเปิดเผยเรื่องราวระหว่างเธอกับเจฟฟี่เท่าไหร่นัก ปฏิเสธเพียงสั้นๆว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แม้ว่าพฤติกรรมของโจแอนอาจจะดูน่าสงสัยมาก แต่ตอนนั้นตำรวจยังไม่มีพยานหลักฐานในมือมากพอ ลำพังอาศัยแค่ปากคำของเจฟฟี่ไม่มีทางรีดปากคำของเธอได้ ด้วยเหตุนี้หลังจากจบการสอบปากคำแล้ว ตำรวจจึงปล่อยโจแอนกลับไป เวลานั้นห่างจากวันเกิดเหตุหลายวันแล้ว เนื่องจากขาดพยานหลักฐาน การสืบสวนสอบสวนคดีนี้จึงยากเป็นพิเศษ แต่ในขณะที่ตำรวจกำลังมืดแปดด้าน โทรศัพท์สายสำคัญก็โทรเข้ามาช่วยให้พวกเขามองเห็นความหวังอีกครั้ง วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสอง หนึ่งอาทิตย์หลังเกิดเหตุ ตำรวจได้รับเบาะแสที่เกี่ยวข้องจากผู้รู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่ง ซึ่งอ้างว่า ในงานชุมนุมครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานก่อนหน้านั้น เขาได้ยินเวร่าเพื่อนของเอลิซาเบธพูดขึ้นมาถึงคดีนี้ เวร่าเคยเล่าว่าเธอรู้เรื่องในคดีนี้ดี พร้อมอ้างว่ารู้ว่าคนร้ายคือใคร เวร่าไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับตำรวจ เพราะในคืนเกิดเหตุ เธอคือหนึ่งในบุคคลที่อยู่ที่นั่น และเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวของเดวิด จากเบาะแสที่ได้รับ ตำรวจจึงดำเนินการสอบสวนเวร่า ในตอนแรก เวร่าไม่ยอมรับว่าเคยพูดคำพูดพวกนี้กับบุคคลภายนอก จนกระทั่งตำรวจโชว์บันทึกการรับแจ้งของผู้แจ้งเรื่อง เวร่าถึงได้รับสารภาพว่าเธอรู้ทุกอย่าง จากปากคำของเวร่า คนที่ทำร้ายเดวิดตัวจริงก็คือเอลิซาเบธลูกเลี้ยงของเขาเอง และคนบงการเบื้องหลังก็คือโจแอน โจแอนเป็นคนหาอาวุธในการก่อเหตุ พร้อมกับแนะนำแผนการทั้งหมดให้กับเอลิซาเบธ ความจริงแล้ว เอลิซาเบธเพิ่งจะเรียนรู้การใช้อาวุธเป็นก่อนหน้าก่อเหตุไม่นาน เวร่าเองก็ต้องพลาดเวลากลับบ้าน เพราะไปฝึกใช้อาวุธกับเอลิซาเบธในตอนบ่ายวันนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนั้นเวร่าไม่รู้ถึงแผนการของโจแอนกับเอลิซาเบธ ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่อยู่ที่บ้านของเอลิซาเบธเด็ดขาด จนกระทั่งเกิดเรื่องแล้ว เอลิซาเบธถึงได้เล่าทุกอย่างให้เธอฟัง เพื่อปกปิดความผิด ปากคำของเวร่าช่วยให้ตำรวจมีพยานหลักฐานสำคัญในมือ หลังสอบปากคำเสร็จสิ้น พวกเขาก็จับกุมโจแอนกับเอลิซาเบธทันที ด้วยข้อหาเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต โดยไตร่ตรองไว้ก่อน ขณะเผชิญหน้ากับข้อกล่าวหาของตำรวจ โจแอนยังคงยืนกรานปฏิเสธท่าเดียว แต่เนื่องจากอายุยังน้อย ยังอ่อนประสบการณ์ พอเจอตำรวจเค้นหนักๆ เอลิซาเบธก็ยอมรับสารภาพอย่างง่ายดาย ตามปากคำของเอลิซาเบธรวมถึงเบาะแสอื่น ตำรวจได้จำลองเหตุการณ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เดวิดกับภรรยาควรจะมีครอบครัวที่มีความสุข แต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางความคิดทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆ ยากจะควบคุม หลังจากที่โจแอนได้สัมผัสกับชีวิตแต่งงานรูปแบบใหม่สักพัก ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ เดวิดให้เจฟฟี่ช่วยเพื่อตอบสนองโจแอน โจแอนพอใจในตัวเจฟฟี่มาก ในระหว่างที่มีความสัมพันธ์กัน เธอค่อยๆเกิดการพึ่งพาเจฟฟี่ พอเดวิดไม่ยอมให้พวกเขาพบกัน โจแอนเลยเกิดความคิดที่จะไปจากเดวิด แต่โจแอนไม่ได้คิดจะหย่า เพราะเดวิดเป็นทหารประจำการ ในฐานะครอบครัวของนายทหาร เธอสามารถรับสวัสดิการได้ระดับหนึ่ง นอกจากนี้เดวิดยังมีประกันอุบัติเหตุอีก เจ็ดแสน กว่าดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่น บาท แถมเจฟฟี่ยังไม่ได้ปฏิเสธแบบชัดเจนด้วยว่าอนาคตจะไม่ใช้ชีวิตร่วมกับเธอ โจแอนเลยตัดสินใจจบชีวิตเดวิดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่า ในตอนเริ่มต้นโจแอนเตรียมจะใช้วิธีการวางยาเพื่อให้แผนการสำเร็จ แต่ดวงเดวิดแข็งประกอบกับร่างกายของเขาแข็งแรงมาก ดังนั้นพอเขากินอาหารเจือปนยาแล้วก็แค่ไม่สบายเล็กน้อย ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต โจแอนเป็นกังวลว่าขืนวางยาต่อไปอาจทำให้เดวิดสงสัยได้ เธอเลยตัดสินใจเปลี่ยนแผน หาคนมากำจัดเดวิดแทน ตอนแรกโจแอนติดต่อเพื่อนสนิทสองคน หวังให้พวกเขามาช่วย แต่พวกเขาปฏิเสธเด็ดขาด สุดท้ายพอทำอะไรไม่ได้ โจแอนเลยคิดถึงอลิซาเบธลูกสาวของตัวเอง เพื่อให้อลิซาเบธยอมตกลงแต่โดยดี โจแอนจึงต้องเตรียมการล่วงหน้า ก่อนเกิดเหตุสองเดือน เธอเริ่มเป่าหูลูกสาวถึงข้อดีของการกำจัดเดวิด พร้อมกับคอยซื้อของขวัญที่อลิซาเบธชอบหลายชิ้นให้เธอในช่วงนั้น ซึ่งอลิซาเบธก็ตกหลุมพรางอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสมัยก่อนไม่เคยได้รับความสนใจจากแม่บังเกิดเกล้าเท่าไหร่ เธอตอบตกลงโจแอนในที่สุด เดิมทีโจแอนกะจะให้ลูกสาวลงมือตามแผน หลังจากที่ฝึกฝีมือการใช้อาวุธจนชำนาญแล้ว แต่ก่อนเกิดเหตุเพียงหนึ่งวัน โจแอนเจอกับโทรศัพท์ก่อกวนของเดวิดตลอดเวลาที่นัดพบกับเจฟฟี่ มันทำให้เธอโมโหมาก โจแอนไม่อยากทนอีกต่อไปแล้ว เธอเลยสั่งให้เอลิซาเบธเก็บเดวิดในคืนนั้น โดยไม่สนว่าเวร่าจะอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่ พอก่อเหตุเสร็จแล้ว โจแอนก็ให้ลูกสาวจัดการกับอาวุธและเสื้อผ้าเสียก่อน จากนั้นค่อยโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง กุเรื่องว่ามีคนบุกเข้ามาปองร้าย คดีนี้เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้า หรือ สาม ปีหลังเกิดเหตุ ตำรวจใช้คำรับสารภาพของเอลิซาเบธพร้อมด้วยพยานหลักฐานอื่น ฟ้องว่าโจแอนใช้ให้ลูกสาวทำร้ายสามีจนเสียชีวิต โจแอนไม่ได้แก้ต่างให้ตัวเอง แต่ทนายของเธอแก้ต่างให้ว่าเอลิซาเบธคือผู้วางแผนตัวจริง เธอไม่ยอมให้กับการอบรมสั่งสอนของพ่อเลี้ยง เลยลงมือก่อเหตุขึ้น ความเห็นของฝ่ายจำเลยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวของเดวิด พวกเขาเห็นว่าเอลิซาเบธลงมือตามลำพังไม่เกี่ยวข้องกับโจแอน โดยหลักฐานสำคัญคือ ก่อนหน้านั้นเอลิซาเบธมีพฤติกรรมลักขโมยและทะเลาะวิวาทหลายครั้ง มิหนำซ้ำก่อนเกิดเหตุไม่นาน เดวิดยังเคยปรึกษาพ่อแม่ตัวเองถึงปัญหาในการอบรมสั่งสอนเอลิซาเบธด้วย หลังผ่านการพิจารณาแล้ว คณะลูกขุนก็ลงมติสนับสนุนความเห็นของฝ่ายอัยการ โจแอนมีความผิดฐานทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่อนุญาตให้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัว ส่วนเอลิซาเบธลูกสาวของโจแอนถูกตัดสินให้มีความผิดเบากว่า ได้รับโทษจำคุก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ปี โดยที่ในปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งเอลิซาเบธจะอายุครบ สี่สิบสอง ปี เธอจะมีคุณสมบัติครบถ้วน พอให้ร้องขอการปล่อยตัวได้ เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบรายการของเรา รบกวนกดติดตามช่องของเรา และกดไลค์ให้คลิปของเราด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ